ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนจารุสรบำรุง สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูคอส นางสาวพรสกุลบุตรา วันนี้เราก็อยู่ในหน่วย วันเด็กวันครูนะคะ เรื่องที่เราจะไปเรียนนั้นคือเรื่องหน้าที่ของเด็กค่ะเด็กๆ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือหน้าที่ของเด็ก เช่นอะไรบ้างนะ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เชื่อฟังผู้ใหญ่ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีสัมมาคารวะ ช่วยเหลืองานของคุณพ่อคุณแม่ ตามกำลังที่สามารถช่วยได้ค่ะ และยังมีหน้าที่อื่นๆอีกมากมายนะคะ เด็กๆ ลองช่วยกันนึกสิคะว่าหน้าที่ของเด็กดีมีอะไรอีกบ้างนะ เก่งมากๆค่ะ